กำลังจะทำน้ำพริกปลาทูนะคะ ตำบักเผ็ดเลยอ่ะ น้ำพริกปลาทูกินกับ ต้มหน่อไม้ เฮ็ดเองกินเองจับก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดเผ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 ็ดตำแห้งๆ แซ่บปานหยังล่ะ ตำแห้งๆตำตำให้มัน เข้ากันแล้วก็เอาชูรสใส่ ปลาใส่นิดนึง กินได้แล้วคุณนายจอยสันใหญ่อยู่ เฮาสิต้มมะเขือบ่
ก็แบ่งใส่ดิบะเขือครึ่งหนึ่งอันนั้นครึ่งหนึ่งก็ได้ต้มมันมีน้ำปลาร้าต้มมะเขือเปล่าๆไงก็เอาน้ำปลาร้ามาเทไง
เขือ
แบ่งคนละครึ่งไง ซุปมะเขือ
บ่มักกินซุปบักเขือแหมมื้ออื่นจั่งซุป
อ๋ออย่างนั้นก็ อ๋องั้นไม่ต้องซุปอ้าวเครื่องปรุงไม่มีเหรอคุณ
จั่ง เดี๋ยว
เสร็จแล้ว
ตำแหลกไป
แหลกแล้ว
เดี๋ยวจะเอาชูรสมาใส่
เขาก็ตามประมาณนี้แหละ
โอ้ยชูรสมีบ่น้อ
ในรถอยู่บ้านค่อยมี
ชูรสมีไหม เพราะว่าเมื่อวานนี่ชูรสบ่เหลือหลายเออมีอยู่
อ่ะใส่มาเสร็จแล้ว
โอ้ยโอ้ยเอาเปิดให้แหน่
ตามละเอียดเกินไปไหม เอาเอารุ่นไหน
เอาใส่เลย
พอแล้วใส่ใส่ลายไม่ได้เดี๋ยวหัวหมดผม
โอเค ใส่อีกแหน่มันบ่แซ่บ ใส่อีกนิดนึงมันบ่หัวหมดพอดอกน้ำพริกหลาย เออใส่หมดนั่นล่ะ
แสดงว่าชอบกินผงขาวมันไง
พอพอ
ใช่ไหม
แต่ว่าหลายก็หลายค่ะ
ชอบกินผงขาวเหรอ
โอ้ยก็ใส่ให้มันพอดีทุกอย่างนั่นแหละถ้าเราไม่ใส่เลยมันก็ไม่แซ่บ
กินยาเสพติด
ฉันบ่กินเค็มเลย เพราะไอ้ใส่เกลือไหมหรือว่าไม่ต้องใส่ละ
ชิมไหมเจ้าชิมไหมเอาช้อนมาชิมนี่นี่ชิมไป
เจ้าซิมต่อบ่
โอ้ยายเนี่ย
เจ้าซิมเบิ่งแต่มันอร่อยก็คืออร่อย จะเอาน้ำปลาร้าใส่ไหมหรือไม่ต้องใส่
อืม
เอาแห้งๆอย่างนี้ก็อร่อยนะ
อ๋อมันจืดว่ะเอาน้ำปลาร้าลูกเจ้ากินไหม
เอาใส่นิดนึงสัน
อ้าวไม่ใช่เอาปลาร้าเป็นตัวนู่นนะ
บัวเด้อจะบ้าเหรอก็น้ำต้มแล้วเนาะนี่
พอแล้วพอแล้วมันเป็นยงเยง
น้ำปลาร้าต้มแล้วจะไปเอาน้ำปลาร้าเป็นตัวเสียปลาร้าเป็นตัวมาใส่ยังไง
หรอ ไม่ใช่ปลาร้าที่อยู่ในกระปุกแดง
บัวอันนี้ฉันต้มแล้ว
ๆอ่าเผ็ดขนาดเลยเว้ย
เอาน้ำปลามาใส่ไม่ใส่น้ำปลาก็ใส่เกลือเอาถ้าว่ามันจาง
ไม่ต้องเกลือนะ
เอาเสร็จทิพแล้วยังเอาช้อนไปใส่ในหันมันสิเสีย
อร่อยว่ะเฮ้ย ลืม อร่อยแล้วพอแล้ว
อร่อยแล้วเหรอ
พอแล้วอร่อยแล้วแซ่บเอาเอาเนี่ยมาใส่